มีลายน้อยทัน็นลายใ่ติดโพลายใย่ะนอันนี้เป็นลายอ่าทันติดโพตัวนี้แค่ออกมานะลายผู้หญิงผู้สายนีอันนี้ลาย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 ใยีดีสองายเสียงเสียงเพี่นกันได้มันกันมันมีคู่ลคู่เหรอคู่ เซมนลำกอนลำทางสั้นลำกอนนะเขาตีจังพรีอันนั้นเขาบอกว่าลำทางสั้นโคได้ปิดหอ้นั้นหลังโอ้โหนั้นมันเป็นเลี้ยงเสียงจ้าตัวเลี้ยงเสียงเลี้ยงเสียงข้าโบดข้าโบกโบกมือออกอันนั้นเพื่อนเหรอวะเนี่ยวันนี้เพื่อนได้ติดเสียงกระต่างกันเนาะเสียงล้ำกอนเป็นบ้าน ตอยเลยนานสมีคือครับนกดติตากับนดเสียนวดแบบนี้มันขอให้มา้ถ้าโบเทมันเสียงเอาไว้ได้ตอนเป็นเป้าแค้นอจะหน่อยจะหน่อยลองมวนๆนะันนมคล้ายๆกับป่าสลัดน้อยปสลัดน้อยมึงเส่อมเสริมคื้นี่คือไรหน่อย พอถึงล่ำสิงนี่กับบคือกันครับตัวนี้บอกครับผมมบค <พอ S 2> ือกันนะอ๋ออันนี้อันนี้ก่อนเลาค่อยลำสิงเนาะอ่านน <laughs> โอเคพอสลัดหน่อยครับผม Christmas party, birthday party, Boston's day party <laughs> ก็ครับผมขอบใจไรเงสุดสุดยมันลมานล่เอ่นน่กังเกงเนะว้าุมอ้นมันเขาดลโกเขามาตดำเนาะเขอไม่ไหมว้ากเล่นเล่นกีตาร์เอออบ้านซับมะแก้วมันอยู่นะจ้าบ้านลาวโอ้เสียงอุ่นนี่แต่ได้นำเพลียนมาก่อนว้าสดสดอ้นมันได้ทั้งแทนหนึ่งพิมมันก็ได้หะอ๋อพิมก็ได้ออโอเค เจ้าอันบันแคลิฟอร์เนียห่อนี้มีจ้าคนครับผมบอกให้ฟังแน่ย้อนว่นวาแล้วมีงานหน่อยนะมีแต่อะไรก็ไอเรากันเร่อเนี่ยเดียานสุดหน่อยเงีราได้ยังบอได้ฟึบอ๋องานห่อนี่นะยังบอได้นะค่อยค่อยค่อยขายให้เราอันหนึ่งไม่บอกโอ้ว้าวต่อไปกระสีด้เก่งแน่นอนต่อไป ครับผมเส้นมันมันยาวอันลูกอันลมอันหูนี่ยับขึ้นมาโอ้เปครับเพราะว่ามันมันให้มันเทียบให้เข้าเสียงกันอ๋อมันก็ตั้งใดกันเนาะตัวนี้สั้นเป็นบ่ตัวนี้ก็ต้องสั้นมาเนี่ยมันคือเป็นยาสระเป็นยาสระว้าเป็นกล้องมุมพิเศษ อ่ามอแคนเฮานี่ต้องมีแค่เจ็โตครับผมถึงสี่อ่าใส่ได้ทั่วไปยังหน่อยสองสามตัวบ่ขึ้นจะไหนครับผมมีแต่สองตแค่นั้นสองตพอเพลงพูญิงผู้ชายแล้วก็นเลยโอ้ของผู้หญิงผู้ชายแต่ตัวนี้ฮันค่อยเห็ดพิเศษเป้าหุ่นไทยพิงผู้ชายพร้อมโอ้ที่่พิเศษนี่ไอ้ไงเห็ดจะไหนครับผมหรือว่าอ่ามีแต่เนี้โอ้เขามีเรียบร้อยแล้วอย่งนั้นโอ้ถือไปตัวเดียวในแซดเดอร์เบอร์เลยครับผมว้าวผู้หญิงผู้ชายได้ ถ้าแค้นตัวไปนี่ต้องใส่สองตัวแค้นตัวหอกค่อยขายให้เราด้วยกันครับผมไปจ้ะนะอันนี้ก็ได้เลยยกอันเดียวไปเลยใส่ก็ได้เตะเสี่ยงมันจะน้อยได้อ๋อเพราะว่ามันตัวน้อยเป็นยังคือวางสัตว์ฮัทเถอะโอ้เฮียมาประสบการณ์เจ้านะ่นะเอาเจ้าน้อยเนี่ยขน่อยขอขอเนี่ยขอลำซิงเขน่อย เป็นแล้วเปิ้นหูว่ามันมันล้มไหลแมีนบอตะปิ้นหูไหลลูกมันไหลพูดโอ้ตะปิ้นหูก่อนขอล่ำสิงหน่อยขน่อยว่างหันล่ำลองเลยน้องเมีนบอขน่อยอ่าปอสลัดอีกจะหน่อยปอสลวดเป็นสิมาล่ำมันแบบสลวดอ่าแถวนี้แล้วขน่อยผู้เป่าแล้วขน่อยสอวดเป้สลวดเป้ครัเออเป็นสีร่ำสิงเนี่ยบานเนี่ยอ๋ออ๋ออ้าวขึ้นโยนไปพุ่น เจ้าแล้วเออบ่ได้บ่ได้ถางได้ๆเออคนก็รอเสียงตังมวลแล้วนะปัะนี้นมอแกนเอทงอย่งดิมันลมนีันลมแล้วแม่นบ่มันต้องดูดเป็นต้องเป่าบปหดนะคอยซอลยฟาิบ่บอค่อยวไขน้าเหรอเอาลดเอาลวด อ้ไไปบ้านแก่นเด้อเอไปวันเราไปเราไปมาดูน้ำลายมันต้องใส่แหงเถอะเนาะตอนนี้เนาะใส่แงนุๆ่ัใ่เลอนเราเราเาแค้นน้นนลายเข้าแค้นเราไหลไปเ้นเราต้มลาย่เป่าแกนเพราะว่ามานี่มันต้องใส่แห้งน้อยเนาะว่าเจ๊งมีการเป่ากันเนาะสลมเปอะไร่ใส่เหรโอถ้าเก่งๆแล้วธรรมดา ล่นมือก่อนรีเ่นไปได้าแข่งนันทิตีสันนี่อันน่ะสันเาเป่าปเป็นเป่านั้นนะน้ำลายมันสีเข้าไปเราลีนมันสีคอตเสียบบดีบบเสียแต่ว่ามือนั้นนะสันเปียกเราลีนมันสิบุดี้บุดี่แล้วมันสีดังตองห้มันแห้งเราเืองีดีก่านลดเปียกอ